สวัสดีครับ ที่นี่วันนี้เป็นวันพระนะครับ สาวน้อยทำกับข้าวเสร็จก็ถวายพระเลยครับ ที่นี่วันพระเร็วกว่าประเทศไทย 1 วันครับ ตอนนี้แม่เตรียมตัวจะไปวัดครับ แล้วก็เอามะพร้าวไปฝากเพื่อนด้วยครับ แล้วก็ผมก็เด็ดดอกไม้ให้แม่ไปถวายพระนะครับ แม่บอกว่าไม่ต้องซื้อดอกไม้เลย เพราะว่าที่บ้านมีดอกไม้เยอะ แล้วก็ปลูกไว้เอาไปถวายพระครับ แล้วก็แม่ผมบอกว่าแม่ค้าขายดอกไม้ร้องไห้แน่ๆ เลย เพราะว่าที่บ้านมีดอกไม้เยอะไม่ต้องซื้อเขา ที่วัดกับที่บ้านเนี่ยคือไม่ไกลมากครับ เดิน 5 นาทีก็ถึงแล้ว ตอนนี้ก็แม่ก็จะไปหาเพื่อนอีกคนหนึ่งที่สนิทกับแม่มากๆ เลยครับ ก็ตอนนี้ถ่ายคลิปเสร็จผมก็กลับบ้าน แล้วก็ชมวิวที่บ้านต่อนะครับ ขอบคุณมากๆ เลยนะครับที่ติดตามชม แล้วก็ที่ชอบบรรยากาศ เพิ่งฝนตกเสร็จครับ เมื่อเช้านี้เองครับ ฝนตกทุกวันเลยครับ คนที่ถามว่าฝนตกไหม ก็ฝนตกทุกวันนะ ไม่กลางคืนก็กลางวัน ไม่กลางวันก็เที่ยงครับ ไม่เที่ยงก็จะเช้าๆ แบบนี้เลยครับ ตอนนี้ก็ไปขโมยดอกไม้เพื่อน แล้วก็จะมาปลูกที่บ้านเองครับ <laughs> ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ คนที่ชมคลิปจบหรือไม่จบก็แล้วแต่ครับ ยังไงก็ดีใจมากๆ เลยครับ ที่แวะมาชมคลิป ที่แวะมาชมวิดีโอของผมครับ ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ จุ๊บๆ รักทุกคนเลยนะ รักมากมาย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ๋อ ลืมบอก ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ขอบคุณครับ